กระบวนการพัฒนางานยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต สอง มีนโยบายในการจัดการเรียนรู้ตามแนว Active Learning วิชาภาษาอังกฤษ เพื่อให้ครูผู้สอนได้ทราบถึงแนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามความต้องการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาระการเรียนรู้ต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีการวางแผนร่วมกับศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษา Peer Center ทั้ง เจ็ด อำเภอ ในการขับเคลื่อนนโยบายให้โรงเรียนได้พัฒนากายภาพ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษหรือสองภาษา มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้น Project Work โดยเน้นการเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น หรือแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการสืบค้นข้อมูลในท้องถิ่นเป็นฐาน ครูต้องใช้บัญชีคำศัพท์พื้นฐาน ร่วมกับการสอนการสะกดคำแบบโฟนิกส์ ตลอดถึงแนวทางการสอน Active Learning เพื่อสร้างบรรยากาศ Active English Classroom สร้างประสบการณ์ทางภาษาให้กับผู้เรียน นอกจากนี้ยังรวมถึงการประเมินภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การพัฒนาครูในด้านภาษาตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ และการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพตามรูปแบบของ Boost Camp มีโรงเรียนในโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program จำนวน สี่ โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านปราง โรงเรียนบ้านศพกร โรงเรียนบ้านท่าวังผา โรงเรียนราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีมาก นอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการพัฒนาองค์ความรู้ภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนในแพลตฟอร์มการเรียนรู้ของสพป.น่านเขต สอง คือ น่าน สอง Content Center และมีการวางแผนในการพัฒนา English Test น่าน สอง โดยมีแพลตฟอร์มออนไลน์ในการจัดทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนในเขตพื้นที่ เพื่อวัดความรู้ภาษาอังกฤษ เก้า ระดับ โดยมีเกียรติบัตรออนไลน์ให้หากผ่านเกณฑ์ประเมิน มีการเตรียมการพัฒนาครูชาวต่างชาติ ให้รู้เกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการพัฒนา สาม ระดับคือ ระดับเขตพื้นที่ ระดับศูนย์ Peer Center และระดับกลุ่มโรงเรียน ในการวางแผนพัฒนาครูในเครือข่าย โดยพัฒนาเทคนิคการสอนให้กับครูระดับชั้นปฐมวัย และประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการวางแผนพัฒนาครูและพัฒนาผลการสอบ โอเน็ต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โดยได้สังเคราะห์เนื้อหาที่ต้องมีการพัฒนาอย่างเร่งด่วน ตามมาตรฐานตัวชี้วัด และทำปฏิทินวิชาการภาษาอังกฤษ ในการพัฒนาครู เน้นนโยบายในการพัฒนาตามรูปแบบ Active Learning โดยเน้นย้ำให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมให้มีการวัดความสามารถในการพัฒนาภาษาอังกฤษของครู ซี อี เอฟ อาร์ โดยจัดสอบเอง และมีการทดสอบจากสถาบันภาษาอังกฤษ อีกทั้งมีการ พี แอล ซี เพื่อให้ครูแต่ละพื้นที่ได้สะท้อนปัญหาและช่วยเหลือในการให้ข้อมูล และพัฒนาความรู้ทักษะภาษาอังกฤษสำหรับครู จากนโยบายสู่การปฏิบัติที่ได้เน้นย้ำให้มีการพัฒนาทักษะความรู้ภาษาอังกฤษ ครูสามารถสอน Active Learning นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และเรียนรู้อย่างมีความหมาย สื่อสารได้ดี ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศ